คุณผู้ชมค่ะล่าสุดนี้นะคะ ทางคุณบอยศิริชัยค่ะร่วมด้วยทางวงของคุณแอนอรดีนะคะ หรือว่าอรดีแบนด์ค่ะ คุณผู้ชมค่ะได้บินไปทัวร์คอนเสิร์ตค่ะ อยู่ที่ต่างประเทศนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมค่ะล่าสุดนี้นะคะ บอกเลยว่าทางคุณบอยศิริชัยเนี่ยเรียกได้ว่าปลื้มมากๆค่ะ คุณผู้ชมค่ะเพราะว่าไปทัวร์คอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าง่าย ๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะเพราะทางคุณบอยศิริชัยเนี่ยแกเคยพูดนะคะว่าทางเมืองไทยเนี่ยคืองานมันก็เยอะอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชมแทบจะไม่มีเวลาว่างเลยนะคะ แล้วยิ่งไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างประเทศช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะก็คืออยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ซึ่งไปทัวร์ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ทางหมอลำใจเกินร้อยเนี่ยใกล้จะเปิดฤดูกาลด้วยค่ะ ทั้งซ้อมนะคะ ทั้งเตรียมวงค่ะคุณผู้ชมคะชุดเอยนะคะ ไม่ว่าจะการแสดงการซ้อมรำต่างๆ นานาค่ะ มันยุ่งวุ่นวายไปหมดเลยนะคะ แล้วยิ่งต้องไปตอนนี้ก็คือเรียกได้ว่าวุ่นวายแล้วก็โทรศัพท์เข้าทั้งวันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะถึงแม้จะอยู่ไกลอยู่ที่ต่างประเทศ แต่ว่าก็ต้องคุยโทรศัพท์คุยงานอยู่ตลอดเลยนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะบ่เคยว่างจากเทือเนาะค่ะพี่น้องงานก็คือไม่เว้นจริง ๆ เลยนะคะ ไม่ทัวร์คอนเสิร์ตก็จะเป็นงานวงนะคะ ถ้างานวงก็คือเป็นงานธุรกิจส่วนตัวอีกค่ะคุณผู้ชมค่ะคือมันเยอะจริง ๆนะคะ ซึ่งทางคุณบอยศิริชัยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะจนว่าเพิ่นได้ออกมาเว้านะคะว่าปลื้มใจจริง ๆนะคะ กับการไปทัวร์คอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะ ถึงจะวุ่นวายขนาดไหนถึงจะหนักขนาดไหนนะคะ แต่ว่ามาแล้วเนี่ยก็คือแบบบ่คิดว่าสิได้การตอบรับดีขนาดนี้ค่ะพี่น้องค่ะซึ่งทางคุณบอยนะคะก็ได้โพสต์ค่ะ โดยบอกว่าบ่คิดว่าพี่น้องสิมาหาหลายปานนี้ครับ เวทีแรกที่ออสเตรเลีย พี่น้องซิดนีย์ใจดีหลายครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่มาครับนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นทางวงอรดีแบนด์นะคะร่วมด้วยคุณบอยศิริชัยนั่นเองค่ะ ครั้งนี้นะคะ ไปยกวงเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าแฟนคลับเนี่ยมาเต็มหน้าเวทีนะคะ ทางบอสบอยเองเนี่ยก็ไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะบ่รู้ว่าสิมีคนแบบมาเบิงมาชื่นชอบหลายปานนี้เนาะค่ะพี่น้องคะซึ่งเมืองซิดนีย์เนี่ยคนจัดเนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าจะจัดเป็นครั้งแรกนะคะ ที่คุณบอยกับคุณแอนไปนะคะคุณผู้ชมคะทางคุณบอยเองเนี่ยบอกว่ามาออสเตรเลียเนี่ยครั้งแรกเพราะปกตินะที่เคยไปก็จะเป็นโซนยุโรปนะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่าอันนี้นะมาเทื่อแรก แต่ส่วนหลายเนี่ยบ่ค่อยได้ออกมาทัวร์ต่างประเทศค่ะพี่น้องคะเพอบอสเนี่ยบอกว่ามันบ่มีเวลาว่างอีหลีแต่งานวงกันหลายแล้ว งานวงงานธุรกิจอยู่บ้านนี่ก็แทบสิบ่มีเวลาว่างค่ะพี่น้องคะแต่นี่ก็คือมันว่างจริงมันว่างนะคะคุณผู้ชมคะสบจังหวะที่ว่างพอดีที่มือที่เพิ่นจ้างนะคะ พี่น้องคะก็เลยได้มาค่ะพี่น้องก็ถือโอกาสแบบว่าไปทัวร์คอนเสิร์ตด้วยไปพักผ่อนด้วยก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมคะก่อนจะเปิดฤดูกาลหน้านะคะ บอกเลยว่าครั้งนี้นะคะ ทางบอสบอยเนี่ยของหมอลำใจเกินร้อยนะคะพี่น้องคะบอสเนี่ยจัดหนักจัดเต็มจริง ๆ ค่ะ ฉากแสงสีเสียงนะคะ ตั้งแต่ชุดแดนเซอร์เนี่ยก็คือเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะ บอกเลยว่าผ่านบ่ได้อีหลีค่ะพี่น้องคะ ถ้าใครนะคะมีโอกาสได้ไปดูนะคะคุณผู้ชมค่ะอย่าพลาดเลยนะคะชุดของบอสกับซ้อนี่ก็คืออลังการค่ะพี่น้องครับคือชุดแดนเซอร์นะคะแล้วก็ศิลปินทุกคนเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเลยค่ะคุณผู้ชมก็คือสวยอลังการมากๆตั้งแต่ชุดบอสกับซ้อนี่คืออลังการนะคะพี่น้องคะใบไห่ว่าเป็นสีแดงค่ะพี่น้องคะงามอีหลีค่ะพี่น้องโอ้โหสุดยอดจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วต้องติดตามให้ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะเปิดฤดูกาลนี้นะคะพลาดไม่ได้จริงๆค่ะอยู่ที่สารคามพี่น้องคะต้องไปเบิ่งให้ได้นะคะผู้ใดว่างๆนะคะต้องไปติดตามค่ะพี่น้องเพราะว่าบอสบอยเองเนี่ยเรียกได้ว่าปีนี้นะคะล้ำ2เรื่องด้วยกันค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องอีหยังแน่นะคะพี่น้องต้องรอติดตามค่ะที่แน่ๆนะคะมีเรื่องพระอภัยมณีนะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งจะเป็นคนรับบทนะคะกับทางบอสโจนะคะคุณผู้ชมค่ะอาจจะเป็นเรื่องพระอภัยมณีคือกันเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าจะเป็นคนละบทนะคะคุณผู้ชม นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องรอติดตามกันให้ได้นะคะบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะคุณผู้ชมเรามาดูความคิดเห็นทางแฟนคลับกันบ้างนะคะระหว่างที่ไปทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะจะมีใครนะคะคอมเมนต์กันอย่างไงบ้างนะคะต่างคนก็ต่างให้กำลังใจค่ะแล้วก็ยินดีนะคะชื่นชมที่บอสกับซอได้ไปทัวร์ต่างประเทศค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่นะคะแฟนคลับบางคนบอกว่าสวยงามที่สุดเลยครับน่ารักปังๆมากเลยไปไกลมากค่ะบอสบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยชอบมาก สนุกมากค่ะเมื่อคืนมีคนที่ไปดูแล้วก็มาคอมเมนต์ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะเรียกได้ว่าคนไทยเราเนี่ยอยู่ที่ต่างประเทศนี่เยอะกันจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทางโซนยุโรปนะคะทางโซนออสเตรเลียนะคะทางอีกหลายๆประเทศเอ่ยนะคะเรียกได้ว่าคนไทยเราเนี่ยอยู่หลายประเทศอีหลีเนาะค่ะพี่น้องคะทั้งศิลปินเนี่ยเป็นเล่นอยู่ทางประเทศใดนะคะก็เอิ้นได้ว่าพอแต่พี่น้องบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องคะแล้วก็ได้กระแสตอบรับดีมากๆนะคะจากแฟนคลับหลายๆท่านนะคะต่างก็ยินดีแล้วก็ชื่นชมมากๆนะคะที่บอสกับซ้อนเนี่ยได้ไปทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ที่ต่างแดนนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ได้มอบความสุขให้กับแฟนๆอยู่ที่ต่างประเทศที่บ่ค่อยมีโอกาสได้กลับมาเมืองไทยนะคะโดดๆเทื่อได้กลับมาค่ะกับบ่แม่นว่าสิกลับมาเราได้เบิ่งตลอดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะดีใจด้วยนะคะที่ได้ไปสร้างไปมอบความสุขนะคะให้กับคนบ้านเรานะคะอยู่ที่ต่างแดนค่ะคุณผู้ชมขาจังใดก็ดีใจกับบอสกับซ้อนน้ำเนาะค่ะพี่น้องบางท่านนะคะก็บอกว่าสุดยอดมากเลยนะคะ ดีใจน้ำลายสุดยอดมาก AB ปังๆมีแต่คนรักมากมายนี่นะคะ ก็อย่างที่ว่าเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะคนรักก็เยอะจริงๆนะคะทางบอสกับซ้อนเนี่ยไม่ว่าอยู่ที่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ที่ประเทศไทยเรานี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะมีแต่คนฮักคนชื่นชอบเอ็นดูนะคะพี่น้องคะไม่ว่าจะเป็นบอสบอยเอยซอแอนอรดีเนี่ยมีแต่คนรักคนชอบนี่คือเยอะมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะไปที่ไหนคือแฟนคลับแน่นก็คือเต็มทุกงานเลยนะคะแม้กระทั่งไปต่างประเทศนะคะคุณผู้ชมคะถึงมันจะไม่ใช่งานใหญ่มากเท่าไหร่นะคะแต่ว่าคือคนแน่นร้านเลยนะคะจนแบบบอสกับซอเนี่ยเพิ่นก็ยังตกใจว่าบ่คิดว่าคนสิมาหลายปานนี้บ่คิดว่าคนสิให้การตอบรับดีปานนี้เลยค่ะแต่ว่าด้วยความปังนะคะพี่น้องคะเพิ่นก็เลยแบบได้กระแสตอบรับดีมาโดยตลอดนะคะบ่ว่าสิในไทยหรือว่าในต่างประเทศค่ะพี่น้องคะ แต่ไม่ว่ายังไงนะคะ ถึงจะไปทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ที่ต่างประเทศก็ตามแต่ค่ะคุณผู้ชม ทางบอสนะคะก็ยังอัปเดตสถานการณ์นะคะ ของลูกน้องหรือว่าศิลปินหลายๆ คนในหมอลำใจเกินร้อยเนี่ยค่ะ ภาพการลำการฟ้อนนะคะ พี่น้องคะการซ้อมลำกลอนแต่ละอย่างเนี่ยค่ะ การซ้อมลำซ้อมอะไรแต่ละอย่างนี้นะคะ คุณผู้ชมคะคือบอสก็อัปเดตตลอดค่ะ แล้วก็เรียกได้ว่าคุยงานตลอดเลยนะคะ คุณผู้ชมคะไปใส่กับคุยแต่งานค่ะพี่น้องคะคนมันจะดังจะปังไปข้างหน้านะคะ เป็นบอสเป็นหัวหน้าเนาะค่ะพี่น้องคะต้องดูแลลูกน้องกว่าเป็นร้อยชีวิตค่ะ คุณผู้ชม ทั้งต้องควบคุมการแสดงนะคะ ฉากแสงสีเสียงเอยนะคะ พี่น้องคะเรียกได้ว่ามันก็ควบคุมหลายอย่างเลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ชมค่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นเดียวกันค่ะ ยิ่งตอนนี้นะคะ อยู่ที่ต่างประเทศก็ต้องคุยงานตลอดค่ะ คุณผู้ชมค่ะทั้งแสดงคอนเสิร์ตทั้งต้องคุยงานค่ะพี่น้องค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทางบอสกับซอด้วยละกันค่ะ เอาเป็นว่ายังไงก็อย่าลืมไปให้กำลังใจกันเยอะๆแล้วกันนะคะ คุณผู้ชมค่ะส่วนวันนี้นะคะ ทางเราก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ คุณผู้ชม ถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะ เดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ